ทุกคนเห็นอันนี้ไหมฮะ ใช่ครับ โทรไปแล้วแต่ว่าไม่รับสายครับ มาเป็นอะไรครับเนี่ย เขาเป็นอะไรครับเนี่ย จะลองโทรอีกรอบนะ ได้ มาทุกคน ใส่เกมไหมเนี่ย ติดลิขสิทธิ์ครับ ฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox กันนะครับ ยาฮู โอเค โอเค วันนี้เราจะมาเล่นแบบอะไรกันดี เดี๋ยวไม่เอาแบบนี้ไม่เอา เฮ้ย เอาแบบนี้ดีกว่า เขาเล่นกันเปล่า ฮะ หรือว่าจะเอาแบบนี้ เอา ไม่เอาดีกว่าแบบพวกเนี้ยมันเป็นแบบคนไทยฮะ เอาวันนี้ดีกว่าฮะ ก็ อาจจะหัวร้อนก็ได้นะ ทุกคนอาจจะได้เห็นผมหัวร้อนก็วันนี้เนี่ยแหละ เข้าไป เล่นเสียงก่อน ไม่ไว้ใจแมปฮะ มา โอ้โห มา แป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวครับ ผมมี10,000แล้ว มาครับ อันนี้99 บัคไม่มีเงิน โอเค โอ้ยมาไม่ คือเพิ่งเกิดมา ไปคูณ2ดีกว่าคูณ2ละ ทำไมคูณ2กูไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ย ก็ยังพอได้อยู่ อย่า นายอย่านะนาย โอเค เฮ้ยของฝัน เฮ้ยมี 5,000 มา โอ้ ไอ้พวกนั้นมันตายไปหมดแล้วไม่ เฮ้เฮ้ เฮ้ฝากไว้ก่อนเถอะ ไม่เป็นไรครับเรามาเล่นแบบนี้กันก็ได้ เข้ามาแล้ว เอ้ย <coughs> โอ้ย จะบอกว่าแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้ ไม่จริงเดี๋ยว แอด เพื่อนไปทั้งแมป ทั้งแมปมีแค่นี้เองเหรอ <laughs> จะหาแบบที่ไหนเล่นได้วะเนี่ย ไม่มีแมปอะไรเล่นเลย ครั้งที่แล้วเราเล่นแบบขึ้นไปใช่ไหม ก็ ครั้งนี้ เข้าไปครับ ไม่ได้แอบหรอก หวัดดี ทุกคน ไป นะ โอ้โห ไปเลยครับ โอเคได้มา200ซื้ออันนี้หมดได้เลยไหมเนี่ย น่าจะคนสร้างคนเดียวกัน นะ มา แป๊บนึงนะกินข้าวก่อน อร่อย ได้มาแค่78เองเหรอ น้อยจัดเลย มา ก็จะมี200ตัวแล้ว198 216แค่นี้น่าจะได้เงินเยอะน่าดู แต่โอ้โห ได้มา222ฮะ เอ้ย มา โอเคปล่อยให้ลูกน้องทำงานไป ยำ ยัมมี่ยัมมี่ เงินไม่พอ นี่
ทำอะไรบูมกินข้าว
อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม มา อืมอืม อืม อืม มา โอเค เอ๊ะ ได้ตัวสีดำ ดีอยู่
บูม
ดีอยู่
บูม
ดีอยู่นะ
ทำอะไร
ดีอยู่นะ อืมอืม อืม ดูฝั่งนู้นเขาสิ นั่นแหละ เราจะลองมาเก็บเข้าเก็บไม่ได้หรอ โอ้ ถ้ามันเก็บได้นะ โอเค ก็ กดติดตาม EP 2นะครับ บ๊ายบาย